เน่นี่นายตื่นตื่นเร็วก่อนที่พวกมันจะรู้ตัวตื่นเดี๋ยวนี้เลยอืมนายบ่นอะไรอีกแล้วอะเนี่ยเฮ้ยพวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยฉฉันขยับตัวไม่ได้เลยภาพสุดท้ายที่ฉันจำได้นั่นก็คือ นายไปเปิดประตูให้กับคนแปลกหน้าไงล่ะ
<laughs> สวัสดีเจ้าหนู อย่าตกใจไปเลย ฉันแค่พานายมาเล่นสนุกเท่านั้นเอง
ปล่อยพวกเราไปเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าปีศาจ
ฉันปล่อยพวกแกแน่ แต่ต้องมาเล่นเกมกับฉันซะก่อน
เกมอะไร
ในบ้านหลังนี้น่ะมีลิฟต์ที่รวบรวมฆาตกรทั่วทุกมุมโลกไว้ในแต่ละชั้น สิ่งที่พวกแกต้องทำนั่นก็คือ ไปเก็บเหรียญที่ตกอยู่ในแต่ละชั้นมาให้ข้า ถ้าเจ้าเก็บพวกมันมาได้ครบ ข้าก็จะปล่อยพวกแกไป เอ๊ะแต่ถ้าพวกแกเก็บมันไม่ได้ ก็คงรู้สินะว่าฆาตกรพวกนั้นจะทำยังไงกับพวกแก <laughs> ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล
ไม่ เฮ้ยนายช่วยบอกฉันทีว่านี่คือความฝัน ฉันก็อยากให้มันเป็นความฝันเหมือนกันแต่ว่าข้างหน้าของเรานี่มัน สยองขวัญชะมัดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยอะไรกันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะเราต้องเข้าไปผจญภัยในลิฟต์สยองขวัญกันอีกแล้วค่ะแต่ว่าลิฟต์นี้นะคะไม่ธรรมดาเลยเพราะว่ามีฆาตกรหลายตัวมากๆเลยนะคะมาดูดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยเราจะหาทางรอดจากที่นี่ได้หรือเปล่าและจะเจอกับฆาตกรตัวไหนบ้างไปลุยกันเลยฟรึบโอ้โห นี่ที่นี่ที่ไหนล่ะเนี่ยนายก็โดนจับมาเหมือนกันเหรอใช่พวกฉันโดนจับมาแล้วเราอยู่กันที่ไหนอะเฮ้ยโอ้โห นี่ตัวอะไรกันน่าจะเป็นผีกองกอยมั้งเพื่อนมันหายไปแล้วค่ะอย่าบอกนะว่าโอ้โหฉันจะฆ่าพวกแก นี่มันปีศาจผีหน้าลอยน่ากลัวที่สุดในโลกเลย อ้าวทำไมเขามาแป๊บเดียวอ่ะโอ้ยังไม่สยองเลย ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมพวกเราต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย ชั้นต่อไปมาแล้ว ชั้นนี้ดูเหมือนจะเป็นป่ารกร้างนะคะเฮ้ยฆาตกรเจสันฉันจะฆ่าพวกแกพวกแกจะมาเอาเหรียญของฉันไปใช่ไหม ไม่ได้จะเอาไปซะหน่อยเราเข้าบ้านได้ไหมเนี่ยคุณครับช่วยเปิดประตูให้พวกเราหน่อยอุ้ยดูเหมือนไม่มีคนเปิดประตูแถมเจ้าเจสันพาเพื่อนเราไปแล้วเฮ้ยมาหลบที่ตรงนี้แล้วขึ้นมาขึ้นมา ฉันเก็บเหรียญอยู่ฉันอยากจะกลับบ้านฉันต้องเก็บเหรียญเก็บเหรียญให้ได้มากที่สุด งามฟันฟันฟัน รอดแล้วพวกเรารอดแล้วมารอดูด่านต่อไปดีกว่านะคะว่ามันจะเจออะไรโอ้โห ทำไมนายหน้าเหมือนหมาเลยอะไม่ใช่หมาซะหน่อยฉันน่ะเสือดาวโถ่เอ้ยเรียกซะเป็นหมาเลยมาดูชั้นต่อไปค่ะ เฮ้ยชั้นนี้มันเป็นชั้นที่เราแบบโอ้โหคุ้นเคยมากๆน่าจะเป็น Five Nights at Freddy's นะคะนี่เจ้าเฟรดโอ้โหเจ้าเฟรดดี้มันเปิดประตูได้ไหมอะไหนลองดูสิเราเปิดประตูไม่ได้ งามไอ้เจ้าเด็กไม่ดี ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะฆ่าแก โอ้โหกระโดดได้อืมอร่อยจัง ว้าวนี่เรายังไม่ตายเหรอเนี่ยรอดจากความตายออกมาได้ค่ะเฮ้ยนายนี่สุดยอดไปเลยเอออ้าวยังพูดไม่ทันขาดคำด่านต่อไปมาแล้วค่ะด่านนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นแคมปิ้งนะคะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห นี่ไงฆาตกรเจสันมันมาอีกแล้วเออ คุณตำรวจครับอย่ายุ่งกับฉันเลยฉันแมลงวันตอมแล้วอ่ะฉันช่วยนายไม่ได้หรอกเออ เฮ้ยเจ้านั่นเข้าลิฟต์ไปแล้วแล้วเพื่อนเราจะรอดไหมเนี่ย นี่ฉันใส่ชุดคอสเพลย์มาดูโอ้โห ไม่เจสัน ฆ่าหมาไปแล้วดีนะที่ฉันอึดนะฉันไม่ตายเย่เย่ โอ้โหฉันคุยกับหมารู้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ ดูเหมือนตรงนี้จะมีคนผูกคออยู่ค่ะ เฮ้ยฆาตกรนี่ต้องโรคจิตมากๆแน่ๆเขาเอามีดนะคะแทงแล้วก็เอาคราบแทงโอ้ยโอ้โห เต็มเต็ม ด่านต่อไปมาแล้ว รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นรถไฟนะคะในรถไฟตรงนี้เนี่ยไม่น่าจะมีผีหรอกมั้งฉันก็ว่างั้นเหมือนกันอะเฮ้ยโอ้โห ดูเหมือนเพื่อนของเราตายไปคนหนึ่งแล้วใครเป็นคนฆ่าเขากันเนี่ยเอานั่นมันตัวตลกนี่นะข่าวก็เคยบอกนี่นะว่าตัวตลกเนี่ยมาอยู่ในรถไฟเฮ้ยมันกำลังจะเข้าลิฟต์เราแล้วไม่มีทางหรอกมันกระโดดได้ด้วยเฮ้ยอย่านะฉันจะกินฉันจะงับแกโอ้โหตัวตลกหน้าตาเถื่อนมากตอนนี้แหละเราหนีออกไปตรงนี้เลยก็ได้โอ้เผาตัวเองเลยดีไหมเนี่ยเย้ ด่านต่อไป เซอร์ไพรส์โอ้แจกเหรียญกันแบบนี้พวกเราได้กลับบ้านแน่โอ้โอ้ได้กลับบ้านแน่นอน เซอร์ไพรส์จุง เล่นแบบนี้ก็ได้เหรอนี่เด็กๆทุกคนฉันมาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วดูสิหนวดฉันขึ้นเลยอ่ะ ฮ่า พวกแกไม่มีวันรอดจากที่นี่ไปได้หรอก โอ้โห พูดให้พวกเรามีกำลังใจมากเลยนะ ลุง
nine one one, what's your emergency?
เอาละหนึ่งเก้าหนึ่งครับ ขอให้ทุกคนจงอยู่ในบ้านไว้ ตอนนี้ฆาตกรออกอาละวาด พวกนายอย่าออกไปเลย ตรงนั้นน่ากลัวจะตาย แง่ฉันเห็นแล้ว ฉันชอบพวกเด็กๆที่สุดเลย นี่มันหวีดสยองนี่นะ โอ้โห โดนเหยียบหัวยังไม่ใจดี นี่นายทำอย่างนั้นนะดีแล้ว โอ้ยผู้กล้า ฉันชอบจังเลย เฮ้ย อย่าเหยียบหัวฉันสิ นี่ฉันเนี่ยไม่มีราศีของฆาตกรเลยนะ เฮ้ย ฉันอยากเหยียบบ้างอะโอ้โหโอ้ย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 เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เย้ พวกเรารอดแล้ว เราอยู่ใกล้ตะลุงนั้นไว้อะน่าจะดีเนาะเออรู้สึกด่านต่อไปจะเป็น เอ้ยนั่นมันรถโรงเรียนนี่นะเฮ้ย นี่มันเฟรดดี้คูเกอร์เหรอ เจ้านี่เนี่ยมันฆาตกรอันดับหนึ่งเลยนะ เราจะทำยังไงดี โอ้โห ปีนเข้าไปบนรถโรงเรียนได้ ไม่ นายแกเหมือนไมเคิลแจ็คสันเลย เออ นี่ผ่านมาตั้งหลายชั้นแล้วอะเราเก็บเหรียญมาได้นิดเดียวเอง เฮ้ย นี่มันฆาตกรเลือดเย็น โอ้โห ฉันจะฟันแกให้เหมือนเนื้อที่ฉันกินเลย เฮ้ย นายล่อมันไว้นะ เดี๋ยวฉันจะหนีเอง โอ้โห นายนี่มีน้ำใจมากเลยนะ แถวนี้จะมีอะไรไหมเนี่ย อุ้ยทางตัน ตายแล้ว เราไม่มีทางรอดแน่ๆ เจ้านั่นเนี่ยฟันเลือดสาดกระเซ็นเลย เข้าไปในลิฟต์เถอะเพื่อนๆ โอ้โห เอือก นี่คือที่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย บลัดดี้แมรี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ ตรงนี้มีทีวีอยู่นะคะ เป็นทีวี โอ้ย โอ้โห ยังไม่ทันได้พาก เอาล่ะ มาดูที่ชั้นต่อไปกันเลย นี่แล้วพวกนายขึ้นไปหลบอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เออ ฉันกลัวน่ะ อยู่บนนี้น่ะปลอดภัย อุ้ยเค้ก Happy birthday to you เอาล่ะ เรามาฉลองวันเกิด เอ้ย เดี๋ยว แกมันโกหก เค้กน่ะมันเป็นเค้กโกหก มันหลอกลวง นี่มันเจ้าเค้กฆาตกรเค้กเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่รู้จะกลัวหรือไม่กลัวดี นี่นายไปซื้อรองเท้ามาจากไหนเนี่ย เท่ละสิฮ่าคู่นี้เนี่ย limited edition เลยนะ ใครบอกว่าเท่กับเรา มันใหญ่เกินตัวนายไปต่างหากล่ะ ดัดเอ้ย เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง มันเหมือนเหมือนเป็นวิญญาณนะคะ โอ้ย ตายแล้ว มีคนแขวนคออยู่ในลิฟต์ ทำยังไงดี เออ ฉันเป็นยมทูต เด็กพวกนี้อยากจะมาได้เหรียญทองของพวกเรากันเหรอ จับมันแขวนเลยดีมาก <laughs> นี่ฉันขี่คอยมทูตด้วยอ่ะ <laughs> เทป่ะ เต้นด้วยตึดึงตึงโป๊ะตะดึงตึงโป๊ะ ไอ้เจ้าเด็กนี่ ไม่รู้จักเด็กไม่รู้จักผู้ใหญ่เลยนะแก โอ้ นี่มันเป็นรถค่ะ ที่มีศพเต็มไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้น เอาเจ้าตัวนั้นออกมาแล้ว เฮ้ย นี่นี่มันใช่ผีหรือเปล่าอ้อยใช่จริงๆด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราหนีไปอีกทาง ฉันเจอเหรียญ เหรียญนี้จะพาฉันกลับบ้าน แล้วฉันล่ะ ฉันไม่ให้นายหรอก เหรียญนี่เป็นของฉันคนเดียว เราปีนขึ้นไปบนรถเอ้ยเฮ้ย โอ้โห บรรยากาศอันหลอนนี้มันคืออะไร เราเข้ามาอยู่กับพวกศพตรงนี้ได้ยังไง การหายใจแล้ว มันจะไม่รู้หรอว่าเราอยู่ในนี้ มั้ง ว้าว โอ้ นี่มันเปียโนนี่นะ เปียโนนี่มันทำไมเก่าจังเลยอะฉันว่ามันอาจจะมีเอ่อตำนานบางอย่างก็ได้ มีเสียง มีเสียงใครกำลังร้องไห้ เฮ้ย ไม่ไม่ไหวแล้วอะฉันว่าที่นี่มันไม่ปลอดภัย ฉันเคยเล่นเปียโนนี้มา เฮ้ย นายเห็นพลังงานนั่นหรือเปล่าอะเจนขนลุกเลยค่ะ มันคืออะไรเหรอ น่าจะเป็นผีละมั้ง แต่ว่าผีอ้อย โอ้โห ใช่จริงๆด้วย ฉันว่าเราไปซื้อพระดีไหมอะนั่นน่ะสิ ถ้าซื้อพระแล้วท่านอาจจะคุ้มครองเราก็ได้ ที่นี่มันห้องนอนอะไรกันเนี่ย โอ้ มีเจฟ the Killer ตายแล้ว เจ้าเจฟอยู่ไหน นี่ไง ฉันจะไล่ฆ่าแก เจฟหงายเงิบ ดูดิ เจฟนี่เงยคอ โอ้โห เงยอะไรขนาดนั้น เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว มันถือมีดไล่ทุกคนเลยจ้วงเงอแขนขาด มันเป็นอะไรที่สยดสยองมาก เข้าไปหลบในลิฟต์ดีกว่า ไปฮึบ เฮ้ยนายเข้ามาเร็ว เดี๋ยวฉันจะปิดลิฟต์เอง โอ้โห ปิดไม่ทัน เรียบร้อย โอ้โห นี่มันหลุมศพนี่นา เก็บเหรียญก่อน เพื่ออนาคตที่สดใส นี่ฉันว่าตรงนี้เนี่ย มันน่าจะมี โอ้โห นั่นไง ตัวอะไรอะหงายเงือบเชียว ฉันน่ะเหรอ ฉันคือตัวใส่หน้ากาก โอ้โห หันเพื่อนเรา เฮ้ยช่วยด้วย ฉันกำลังจะแหลกเหลวแล้ว เราหลบหลังต้นไม้เร็ว มันน่าจะไม่เห็นนะโธ่ไม่เห็นอะไรเราต้นไม้นี่บางจะตายอ่ะ ขึ้นไปบนต้นไม้ก็ไม่น่าจะช่วยนะ เจ้านั่นเนี่ยมันกระโดดได้เฮ้ยไม่ มันกำลังฟันเราแล้วอึบ ขึ้นมาบนรถ เย้ นี่มันบ่อน้ำชัดๆ คล้ายๆกับเรื่องเดอะริงยังไงก็ไม่รู้ค่ะ เฮ้ย แกไม่มีวันออกจากที่นี่ได้หรอก นี่ไง เทปจริงๆด้วย มันชักกระตุกแล้ว เอาล่ะถึงเวลาไล่ล่าแล้ว ฉันออกมาจากที่นี่ไม่ได้อ่าวันนี้ออกมาได้สักที มุดลงไปในบ่อน้ำได้ไหมเนี่ย โอ้โห บ่อน้ำตื้น ไม่ได้โอ้มันกำลังไล่เพื่อนเราอยู่ค่ะ ตอนนี้เราก็นี่ไง เจอเหรียญแล้ว ขอตัวไปเก็บเหรียญก่อนโอ้ยนายนี่มันขี้โกงจริงเลย ไม่คิดจะช่วยเพื่อนหรือไง ไม่อะฉันไม่อยากช่วย ไอ้คนใจร้าย สัตว์ทดลองตัวที่สอง เฮ้ย นี่มัน เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า นี่มัน เอส ซี พี ศูนย์สี่เก้า สัตว์ทดลองตัวนี้มันเป็นยังไงกันแน่ นี่พวกเรารีบไปหาสัตว์ทดลองนั่นเถอะ นี่มันห้องน้ำนี่นะ ดีนะไม่มีบัดดี้แมรี่ออกมา โอ้โห เจอแล้ว นี่เรียกข้าว่าอีกา อ้าวไม่ นี่ไงโผล่มาอีกที นี่มันเครื่องจักรในเกมเบนนี่นี่นะ แล้วมันทำอะไรได้อะมันจะปั่นน้ำหมึกมาแล้วก็พ่นใส่พวกเรากันเหรออืมฉันไม่ฆ่าพวกแกหรอกเราเป็นเพื่อนโอ้โห ฉันไม่เชื่อแกแล้วเพื่อนฉันตายไปก่อนโอ้โห ไม่ no เราหลบอยู่ที่นี่ดีกว่าตรงนี้มีแกะแกะฝังลงไปในดินฉันรู้ว่าแกแอบอยู่ในนี้โอ้ยไม่ อย่าอย่าฆ่าฉันเลยฉันเข้าไปในลิฟต์แล้วอืมงั้นฉันฆ่าเพื่อนแกแทนละกัน ที่นี่มันโอ้นี่มันเจ้าเทรคนี่นะโอ้โหมันขยับได้ด้วยค่ะฉันไม่ยอมให้แกมาที่บ่อน้ำของฉันบ่อน้ำนี่เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และฉันจะเก็บมันไว้คนเดียวเฮ้ยแสดงว่าโอ้โห ทำไมมีเทรคตัวใหญ่อยู่ตรงนี้น่าจะเป็นอนุสาวรีย์เชคมั่งฉันก็ว่างั้นน่ะเรามากระโดดบนตัวมันดีกว่าเอ้ยข้างหลังตรงนี้มีเหรียญ เอาล่ะเราเหลือเหรียญอีกไม่เท่าไหร่ค่ะก็ได้จะได้กลับบ้านแล้วเฮ้ยลองเข้าไปในบ้านของเชคดู นี่เฮ้ นั่นมันเดี๋ยวนะ มามาเมื่อกี้ เทรคฆ่าลาของเขางั้นเหรอ โอ้ เขาบอกว่าห้องนี้เป็นห้องตุ๊กตา ฉันว่าตุ๊กตามันดูหลอนๆนะ น่าจะไม่ใช่ตุ๊กตาที่ดีอะ กูดกายนี่ไงเป็นตุ๊กตาที่ดีจะตายโอ้โหชักกี้ พระเจ้าช่วย อุ้ยมันไม่เห็นเหมือนในหน้าปกเลยฉันใช้แอปยังไงล่ะแอปพลิเคชันแต่งหน้าให้หล่อเลิศโอ้โห ลองเข้าไปดูดีกว่าว่าข้างในเป็นอะไร เฮ้ยข้างในตรงนี้คืออะไรอะทางตันโอ้ยสวยแล้วพวกเรารีบออกไปแล้วโอ้ยฉันก็อยากออกไปจะแย่อยู่แล้วเจ้านั่นมันติดกล่องอยู่ แฮ่เอาไฟฉายส่องมันด้วยว้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้เนี่ยชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ถ้าฉันกลับบ้านไม่ได้แล้วก็ นี่ฉันจะปลดล็อกลิฟต์ลับอันนี้ฟรึบฟรึบฟรึบเดี๋ยวนะนายไปรู้รหัสลับมาจากไหน ก็ฉันน่ะไปเจอในลิฟต์ยังไงล่ะเฮ้ย ที่นี่มันมีชุดแต่งกายนี่นะ งั้นฉันกลายเป็นปีศาจที่นี่แล้วไปหลอกพวกนั้นดีกว่าฉันด้วย